ล่าสุดครับทาง QJMotor ได้เปิดตัวรถสกูตเตอร์รุ่นใหม่ในฟิลิปปินส์นะครับในชื่อรุ่นว่า ATR 160 2024 ซึ่งเป็นสกูตเตอร์ที่มาพร้อมกับแนวทางของรถ Adventure นะครับซึ่งจะมีความใกล้เคียงกันกับ Honda ADV 160 นั่นเอง แต่ว่าตัวรถนั้นนะครับจะมีความแตกต่างอยู่ที่ขุมกำลังไฮบริดครับแบบ 48 โวลต์ที่สามารถชาร์จตัวเองได้ครับทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ 1 ลูกสูบ 160 cc Single Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยของเหลวครับส่งกำลังผ่านชุดเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ฟีเจอร์ของตัวรถครับจะมาพร้อมกับชุดไฟ LED รอบคันครับหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล TFT นะครับพร้อมกับคุณสมบัติในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ระบบกุญแจ Smart Lock นะครับพร้อมรีโมทช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ แล้วก็ระบบความช่วยเหลือนั้นก็ถือว่าครบครันครับ มาทั้งการให้ traction control นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรี ที่สามารถเลือกปรับการทำงานได้ 3 ระดับนะครับ แล้วก็ระบบเบรก ABS ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยครับ พร้อมกับระบบ idling stop ที่ช่วยในการประหยัดเชื้อเพลิงด้วย รุ่นนี้นะครับในฟิลิปปินส์จะอยู่ที่ราคาประมาณ 103,000 บาทครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ด้วยฟีเจอร์ต่างๆที่ให้มา แต่ว่าประเทศไทยเรานั้นเนี่ยยังไม่มีวี่แววนะครับว่าทาง QJMotor เนี่ยจะเข้ามาทำตลาดอย่างจริงจังหรือไม่อย่างไร จะต้องมาติดตามกันต่อไปครับ